ไปเรียนจนจบ ดร.ในวัย แปดสิบเอ็ด ปี ภาพล่าสุดทวนธน คำมีศรี แฟนหนังไทยยุค เก้าสิบ คงมีน้อยคนที่ไม่รู้จักเขาคนนี้ สำหรับทวนธน คำมีศรี อดีตพระเอกชื่อดังที่เคยฝากผลงานไว้อย่างมากมาย อาทิ ไอ้หนวดเหล็ก โดยคาแรคเตอร์ของทวนธน ทำให้แฟนๆหลายคนต่างก็ชื่นชอบและติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอด กับสไตล์บทแอคชั่นภูธร ภูเขาเผาบ้าน ที่ใครก็ต้องยกนิ้วให้ในยุคนั้น โดยทางเพจโฆษณาย้อนยุค ได้นำภาพย้อนอดีตกลับมาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันด้วยในวันนี้ ไม่น่าเชื่อว่าป๋าจะอายุ แปดสิบเอ็ด แล้ว ยังเท่และสุขภาพดีอยู่เลย ทวนธน คำมีศรี ดาราหนังไทยแนวบู๊ภูธรในอดีต แฟนหนังที่อายุ สี่สิบ บวกน่าจะจำได้ดี ป๋าเคยเล่นเป็นพระเอกหนังชนกับหนังสรพงษ์ในยุคนั้นด้วย เรื่องไอ้หนวดเหล็ก ชอบคาแรคเตอร์ของป๋าทวนครับ มันเท่ไปอีกแบบ เด็กรุ่นใหม่จะทันกันไหมนอ เชื่อว่าหลายคนคงจะรู้จักเขาเป็นอย่างดี กับตำนานนักบู๊อย่างทวนธน คำมีศรี อดีตพระเอกชื่อดังที่เคยฝากผลงานไว้อย่างมากมาย อาทิ ไอ้หนวดเหล็ก โดยคาแรคเตอร์ของทวนธน ทำให้แฟนๆหลายคนต่างก็ชื่นชอบและติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอด และทีมข่าวสยามนิวเชื่อว่าหลายท่านคงคิดถึงเขามากแน่ๆ วันนี้เราเลยจะพาทุกท่านไปอัปเดตชีวิตปัจจุบันของอดีตพระเอกชื่อดังคนนี้กันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าตอนนี้ ทวนธน คำมีศรีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ความเท่ของเขายังคงอยู่ไม่มีเปลี่ยนแปลงเลย แฟนหนังไทยยุค เก้าสิบ คงมีน้อยคนที่ไม่รู้จักเขาคนนี้ สำหรับทวนธน คำมีศรี อดีตพระเอกชื่อดังที่เคยฝากผลงานไว้อย่างมากมาย อาทิ ไอ้หนวดเหล็ก โดยคาแรคเตอร์ของทวนธน ทำให้แฟนๆหลายคนต่างก็ชื่นชอบและติดตามผลงานของเขาอยู่ตลอด กับสไตล์บทแอคชั่นภูธร ที่ใครก็ต้องยกนิ้วให้ในยุคนั้น โดยทางเพจโฆษณาย้อนยุค ได้นำภาพย้อนอดีตกลับมาให้แฟนๆได้หายคิดถึงกันด้วยในวันนี้ ไม่น่าเชื่อว่าป๋าอายุ แปดสิบ แล้ว ยังเท่และสุขภาพดีอยู่เลย ทวนธน คำมีศรี ดาราหนังไทยแนวบู๊ภูธรในอดีต แฟนหนังที่อายุ สี่สิบ บวกน่าจะจำกันได้ ป๋าเคยเล่นเป็นพระเอกหนังชนกับหนังสรพงษ์ในยุคนั้นด้วย เรื่องไอ้หนวดเหล็ก ชอบคาแรคเตอร์ของป๋าทวนครับ มันเท่ไปอีกแบบ เด็กรุ่นใหม่จะทันกันไหม